ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft EP ที่ 15 ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เริ่มกันเลยครับผม ไปไม่ได้ อย่างวะ โอ้ย มีอะไรชอบไหม แน่นอน กันไว้ก่อน ของไม่ได้ วางไม่ได้ ยังไม่ข้ามเลย ชี้หายละ เดินไกลไหมเนี่ย ทางยากแบบ โอ๊ย ทางกันได้ โดดไม่ได้ ข้ามไม่ได้ ทำไงดี เดินผ่าน โอ้ย ไปก็ได้วะ ทรมาน เจ็บจี๊ด ไปแล้วไม่รอ ไม่รอก็โดนนะ โอ้ย EP ที่ 15 ก็จบเพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปรักษาแผลก่อน เจ็บจี๊ดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยว เติมของ ต้องเอาไปด้วย ไม่ใช่เลยหรอก ปูพรมให้เฉยๆ สวยตรงไหนวะ ไปจริงละ